สวัสดีค่ะเด็กๆสาวชั้นป ห้า ค่ะวันนี้พบกับครูนิ่มอีกแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเราเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับบทร้อยกรองเรื่องการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบหัดในหน้าหกสิบสี่กันนะคะเดี๋ยวเราไปทำแบบหัดกันเลยค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเด็กๆนะคะพบกันอีกแล้วนะคะนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าหกสิบสี่กันนะคะเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะโจทย์นะคะเขาถามอะไรกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะคำที่เขากำหนดมาให้นักเรียนก็จะมีคำว่า ตา ไป นาแล้วก็ไล่ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาจะมีข้อความมาให้นักเรียนนะคะเพื่อที่จะนำคำเหล่านี้ไปเติมนะคะคำแรกเขาบอกว่าแสงทองงามจับจุดๆอันนี้ให้นักเรียนตอบว่าแสงทองงามจับตานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวนา จับคันไถนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมุ่งหน้าก้าวเดินไปให้นักเรียนเติมคำว่าไปนะคะ สู่นา ไร่เพื่อทำกินนั่นเองค่ะง่ายไหมคะเด็กๆง่ายนะคะต่อไปค่ะข้อที่สองเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะนำคำประพันธ์ที่กำหนดนะคะไปเขียนเรียงลำดับ ให้ถูกต้องตามลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วโยงคำสัมผัส ระหว่างวรรคนะคะซึ่งคำประพันธ์ที่เขาให้นักเรียนมานั้นนะคะยังมีการให้มีการอะไรคะสลับที่กันอยู่นะคะมีการสลับที่กันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียงให้ถูกต้องกันก่อนนะคะอ่ะเรามาเรียงกันก่อนนะคะวรรคแรกนะคะให้นักเรียนเขียนว่าคนดียังไม่สิ้น จากแผ่นดินถิ่นสยาม นะคะวรรคแรกต่อไปค่ะวรรคที่สอง พระเจ้าตากเรืองนาม ทำสงครามกู้ชาติไทยนะคะเมื่อนักเรียนเขียนคำประพันธ์นะคะ นะคะถูกต้องแล้วนะคะต่อไปเราจะมาโยงเส้นนะคะ อ่าวรรคแรกนะคะให้นักเรียนโยงคำว่าสิ้น ไปหาคำว่าดินค่ะ อ่า แล้วโยงจากคำว่าสยามมาที่คำว่า นามค่ะ อ่า แล้วโยงเส้นจากนามมาที่คำว่าครามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำประพันธ์ที่สองนะคะเขาบอกว่า อ่า เรียงคำประพันธ์ให้ถูกต้องเหมือนเดิมค่ะอ่าโดยเขาให้คำมาให้นักเรียนแล้วคำประพันธ์มาให้นักเรียนเดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยนะคะอันแรกให้นักเรียนเขียนว่าวรรคแรกนะคะส้มตำอาหารไทย กินคู่ไก่กับข้าวเหนียว ส้มตำอาหารไทยกินคู่ไก่กับข้าวเหนียว ต่อไปวรรคที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยนะคะ ปรุงรสหวานเค็มเปรี้ยว ใช้ผักเขียวเป็นเครื่องเคียงนะคะ ส้มตำอาหารไทยกินกับไก่ กินคู่ไก่กับข้าวเหนียวนะคะ ปรุงรสหวานเค็มเปรี้ยว ใช้ผักเขียวเป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเรามาโยงคำสัมผัสในวรรคแต่ละสองนะคะอ่ะให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ จากคำว่าไทยมาคำว่าไก่ จากคำว่าเหนียวมาหาคำว่าเปรี้ยวนะคะ จากคำว่าเปรี้ยวโยงเส้นมาหาคำว่าเขียวนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะ การโยงเส้นนะคะคำสัมผัสระหว่างวรรคในกาพย์ยานีสิบเอ็ดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราพบกันต่อนะคะ ในคลิปต่อไปในการทำแบบฝึกหัดในหน้าหกสิบ หกสิบเท่าไหร่คะ หกสิบห้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณนิ่มอีกแล้วนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบห้า นะคะ ในหัวข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนบทร้อยกรองต่อให้สัมผัสตามลักษณะกาพย์ยานีสิบเอ็ดและใจความต่อเนื่องกันนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองข้อด้วยกันค่ะนักเรียนมีข้อ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ข้อ สามจุดสอง นะคะ มาดูข้อ สามจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ เขามีบทร้อยกรองมาให้นักเรียนนะคะ ชาวไทยพึงตระหนักต้องรู้รักสามัคคีนะคะ แล้วเขาก็จะมีเส้นว่างๆไว้ให้นักเรียนนะคะ คือให้นักเรียนเติมนะคะ ให้เป็นมีความสัมผัสกันนะคะ สัมพันธ์กันนะคะ เหมือนเอ่อเป็นแบบการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเราต้องเขียนว่าร่วมกันทำความดี ใช้ชีวีอย่างพอเพียงนะคะ ร่วมกันทำความดี ใช้ชีวีอย่างพอเพียงนะคะ ต่อไปค่ะข้อ สามจุดสอง นะคะเขาให้บทร้อยกรองนักเรียนมาคือคำว่าอนาคตของฉัน วาดฝันเป็นจุดๆๆตรงนี้ให้นักเรียนเติมคำว่านักเขียนลงไปนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าให้เราเติมนะคะ เติมนะคะ บทร้อยกรองที่ให้สัมผัสกับบทร้อยกรองข้างต้นที่เขาให้มาแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมคำว่าฉันต้องขยันเรียน และหมั่นเพียรอ่านหนังสือค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปตอบข้อที่สี่กันเลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวนสองบทนะคะ ในหัวข้อนะคะ ธรรมชาติคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะคะ บรรทัดแรกนะคะให้นักเรียนเขียนว่าธรรมชาติคือป่าไม้นะคะ ธรรมชาติคือป่าไม้นะคะ คือน้ำใสไหลชุ่มฉ่ำนะคะ นักเรียนอย่าลืมเว้นวรรคด้วยนะคะ ต่อไปค่ะวรรคที่สองนะคะ บรรทัดที่สองนะคะ คือดินสีดำดำคือฝนพรำให้ชุ่มเย็น ต่อไปค่ะบรรทัดที่สามนะคะธรรมชาติมีคุณค่า นักเรียนก็เว้นนะคะต่อไปค่ะทุกเวลาอย่างที่เห็น ต่อไปค่ะบรรทัดที่สี่นะคะจงใช้เพราะจำเป็น ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ตัว นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูหัวข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดโดยเติมคำตอบให้สมบูรณ์นะคะเขาจะมี mind mapping นะคะ การแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเติมคำที่มันหายไปนะคะให้ถูกต้องเกี่ยวกับหลักของการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่ะกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ วรรคหน้านะคะมีกี่คำคะอ่ามีห้าคำนะคะเขียนห้าลงไปนะคะ วรรคหลังมีกี่คำคะมีหกคำนะคะเขียนหกลงไปนะคะ สองวรรคนะคะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรคะเป็นหนึ่งบาท นะคะสองวรรคเป็นหนึ่งบาทสองบาทเป็นหนึ่งบทนะคะสองบาทเป็นหนึ่งบทนักเรียนอย่าลืมเติมนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะคะสัมผัสกับคำที่ สามค่ะเขียนเลขสามลงไปนะคะของวรรคที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะลูก ต่อไปค่ะลูกคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะจะสัมผัสกับคำที่สามค่ะเขียนเลขสามนะคะ ของวรรคที่สี่ นะคะหรือไม่สัมผัสกันก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่ห้า สัมผัสกับคำสุดท้าย ของวรรคที่สองในบทต่อไปนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะเห็นไหมคะว่าการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั้นไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เรารู้หลักเกณฑ์ของการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดเราก็สามารถทำแบบหัดหน้านี้ได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูนิ่มก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดในหน้าหกสิบห้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ